สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปว่า คนเรือจะไปลงเรือเนี่ย ในกระเป๋าต้องมีอะไรบ้าง เพราะว่าเดี๋ยว วันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะต้องไปลงเรือแล้วครับ ก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูว่า การจัดกระเป๋าไปลงเรือ เราต้อง พกอะไรไปบ้าง แล้วก็ต้องมีเอกสารอะไรไปบ้างสำหรับคนที่ไม่รู้จักอาชีพ
Okay.
คนเรือก็ถ้าสนใจก็เข้ามาดูกันได้เลยนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดกันที่กระเป๋าเป้ก่อนเลย กระเป๋าเป้เนี่ยเราต้องเอาไว้ใส่เอกสาร ซึ่งเอกสารของคนประจำเรือเนี่ยมันก็จะนี่เลย แน่นๆประมาณนี้เลยครับ มันก็มีทั้งใบ cer ต่างๆนะ แล้วก็ พวกใบตรวจร่างกาย ใบ cer ต่างๆ อย่าง ก็จะ เราต้องพกติดตัวไว้ ก็จะเอาไปใส่ไปด้านนี้เลย นะ แล้วก็จะมีพวกเอกสารพวก นี่พาสปอร์ต Seaman book นี่ ใช้สำหรับการเดินทาง เพราะว่าเดี๋ยวรอบนี้ผมจะต้อง บินไปเวียดนาม นี่ก็จะเป็นตั๋วปานามา สำหรับสำหรับคนที่อยู่เรือต่างประเทศอ่ะ ที่ชักธงปานามาก็ต้องมีตั๋วปานามานะฮะ อันนี้เป็นของเก่า แต่ก็เดี๋ยวไม่พกไป แต่พกไปหน่อยดีกว่า อันนี้เผื่อใช้ จริงๆมันก็ไม่ใช้หรอก แต่ว่าพอดี ตอนตอนที่สมัครงานที่ใหม่แล้ว มัน เขาใช้ย้อนหลังด้วยไง พกไป ก็จะใส่ไว้ด้านหน้า อืม นี่ก็จะเป็น กระเป๋าสมุดธนาคารนะครับ เพราะว่าเรา ต้องเผื่อไว้แหละ เพราะว่าถ้าที่บ้านเรามันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเรา ก็จะได้ เช็คได้ อืม มีอะไรอีกนะ ก็หลักๆอ่ะ กระเป๋าเนี้ยเราจะเอาเอาไว้ใส่เอกสารที่สำคัญ แล้วก็พวกเสื้อผ้าที่มัน เกิน จากที่เราใส่กระเป๋าเป้หรือกระเป๋าเดินทางเนี่ย ก็ ค่อยเอามายัดใส่ในนี้ได้ นี่ผมก็จะ พก พระไปด้วยนี่หลวงพ่อโสธรกับพระศิวลีติดตัวไว้ ยามเดินทางให้ท่านคุ้มครองเรา นี่อยู่กับผมมาเป็นสิบปีแล้วนะเนี่ยตั้งแต่ ลงเรือครั้งแรกตั้งแต่ปีสองพันหกอ่ะ แล้วก็ นี่จะเป็นรูป แม่แล้วก็ผมตอนเด็กๆก็พกติดไว้ ไว้ดูต่างหน้า มีรูปพ่อด้วยนะแต่ก็ไม่ได้เอาไป เพราะว่าพ่อไม่ค่อยชอบถ่ายรูป อืม นี่ก็หนังสือสวดมนต์นะครับ ใส่ได้ไหมเนาะตรงนี้ ต้องให้ใส่ที่สูงอ่ะ อืม ใส่ได้ กระเป๋านี้นี่ใช้มาเป็นสิบปีนะ ซื้อมาตอนที่ เรือเข้าอเมริกาตั้งแต่อยู่เรือสินค้า สวิตเกียร์ทนมาก อืม แล้วก็นี่นาฬิกาออกกำลังกาย ก็เอาไว้ใส่ทำงานด้วยแหละ ก็ มันเราเราอยู่เรือนะมันไม่ต้องใช้อะไรหรูหราแพงอะไร มากมายหรอก ก็ใช้แค่นี้พอ ใช้สำหรับ ทำงานด้วยออกกำลังกายด้วย และนี่ก็น้ำหอมครับ พกไว้เวลาออกไปเที่ยวหรือว่าเดินทางอะไรเงี้ยก็ เอาไว้ใส่เอาไว้ใช้ นี่ก็ใช้มานานนะ มาเริ่มใช้น้ำหอมก็ตอนอยู่เรือ นี่แหละ เพราะว่าที่ต่างประเทศอ่ะ น้ำหอมเรา มันถูกกว่าบ้านเราเนาะอืม ต่อไปเราก็จะ พกแมสนะครับ แมสนี่ผมจะใส่ไว้ในกระเป๋าเป้นี่แหละ เพราะว่าสะดวกต่อการใช้งาน ให้มันติดกระเป๋าไว้ เวลาเปลี่ยนอะไรไปได้ นี่ก็เป็นกระเป๋าวิ่ง ก็ เรือบางลำอ่ะ ผมว่ามันน้อยแล้วแหละ ที่ว่าจะไม่มีลู่วิ่งให้กับ เอ่อ คนที่ทำงานบนเรือนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบวิ่ง ลู่วิ่งไงก็อาจจะไป วิ่ง พื้นที่รอบเรืออะไรเงี้ย ก็สามารถใส่อันเนี้ยวิ่งได้ ผมก็ บางทีเปลี่ยนมันเปิดเปลี่ยนบรรยากาศนะ ก็ พกไว้ไม่เสียหาย ซื้อมาร้อยกว่าบาทเอง อืม แล้วก็นี่เลยที่ขาดไม่ได้ อุปกรณ์ GoPro ครับ เอาไว้ถ่ายคลิปบนเรือ คลิปบรรยากาศ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า ทำงานบนเรือเป็นยังไงนะ แล้วก็สภาพอากาศ บนเรือ เป็นยังไงตามทะเล พกไว้ นี่ เป็นแว่นกันแดดแล้วก็แว่นสายตา แว่นสายตาที่เอาไว้ใส่ ใช้บนเรือนะฮะ ก็พกไป ก็จะเป็นของ Ray-Ban หน่อย อันนี้เป็น อันนี้ ของแต่ละคนอาจไม่เหมือนกันนะ แต่อันนี้คือเป็นของที่ผม ผมใช้จริงๆไง เพราะว่า เรา เพราะเรือมัน มีหลายประเภทนะ เรือสินค้า เรือแก๊ส เรือน้ำมัน เรือสำราญ แล้วก็เรือ offshore แต่ผมเป็นฝั่งของเรือ เรือ offshore นะ ก็ ของก็จะไม่เยอะเท่าหรอก เพราะว่า contract ของผมอะ มันสั้น แค่สี่เดือนห้าเดือนเอง มันจะเป็นหวัดหน่อย เลยต้องใส่แมสเมื่อกี้ไง อืม โอเคครับ คิดว่า ในกระเป๋าเป้เนี้ย ที่ผมเตรียมไว้เนี่ย น่าจะครบแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปจัดกระเป๋าใหญ่กัน อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะพร้อมเดินทางแล้ว ก็ทุกคนอาจจะมองว่า อุ้ยพกไปแค่นี้เองเหรอ อะไรเงี้ย ก็อย่างที่บอกว่า เรือ offshore ครับ มัน มันวิ่งอยู่ในอ่าวไทยนี่แหละ มันก็เรือเข้าฝั่งก็เราก็สามารถที่จะไปซื้อเพิ่มได้ แต่ถ้าเรือต่างประเทศเขาก็ต้องพกเยอะกว่านี้ เพราะว่าถ้าไปซื้อต่างประเทศแล้วมันแพง อืม สภาพกระเป๋าก็จะเก่าหน่อย เพราะว่า สิบ เป็นสิบปีแล้วเนาะ ไม่ได้ซื้อไม่คิดจะเปลี่ยนใหม่เลย เพราะว่ามันใช้ได้อะ อืม ไปครับ เดี๋ยวเราไปดู จัดกระเป๋าใหญ่กัน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาจัด กระเป๋าใหญ่กัน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอก เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยผมซื้อมาเอาไว้ ใส่ของไปลงเรือที่สงขลา แต่ว่ารอบเนี้ย ผมจะต้องบินไปที่ เอ่อ เวียดนาม แต่ก็ไม่อยากเปลี่ยนกระเป๋า เพราะว่าไปแค่ไปรับเรือแล้วก็ เอากลับมาไทยเฉยๆ ก็เนี่ยฮะ เราก็จะมาเริ่มจัดพื้นกระเป๋าก่อน เพราะมันเป็นกระเป๋าผ้านะ ผมไม่อยากพกกระเป๋าใบใหญ่ไป เพราะว่า ผมเบื่อแล้ว เพราะว่าถ้าใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ผมรู้สึกว่า ตัวเองเหมือนอยู่กลับไปอยู่เรือค้า <laughs> มันจะทำให้รู้สึกว่าไกลบ้านมากขึ้น เพราะเรือค้ามันวิ่ง นอกประเทศเนาะ ผมก็จะพกกระเป๋านี้ไป อ่ะ ผมจะ เริ่มที่ถุงเท้าก่อนเลย ถุงเท้าเนี่ย ซึ่งรอบนี้ผมไปทำงานประมาณ ห้าเดือนเนาะ คิดว่าห้าเดือนแหละ จริงๆก็อาจจะอยู่เกินก็จะพกไว้ประมาณห้าคู่ ถามว่าใช้คู่ละเดือนเลยเหรอ ก็ไม่ไม่หรอก แต่ก็ ถ้าเรือเข้าฝั่งไง เราก็ไปซื้อได้ โอ้ย ตายแล้ว เราก็จะมาพูด จัดของไปเรื่องเราก็นับดูว่าอันนี้เสื้อทำงานเสื้อใส่ทำงานเนี่ยของผมก็จะมีประมาณสองตัว ผมก็จะม้วน จะม้วนให้เรียบร้อยหน่อยม้วนออกสื่อ ด้วยความที่ว่ากระเป๋ามันเล็กมันก็ต้องจำกัดพื้นที่หน่อยเนี่ยก็จะม้วนไว้ เสื้อทำงานด้วยความที่ว่าผมมาทำงานสองกะ ผมก็ต้องเตรียมไปสองตัว เราเตรียมแค่ความจำเป็นอ่ะ เพราะเรือที่เราไปทำมันจะอยู่กันเองไง โอเคครับต่อไปก็เป็นผ้าเช็ดตัว เนี่ยก็ใส่ไป มันก็มีพวกชั้นในของผู้ชายปกติแหละแต่ก็ไม่ขอพูดถึงแล้วกันมันเผื่อมีผู้หญิงดูน่าเกลียด อ่าอันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะฮะ เสื้อใส่นอนอะไรก็ได้แหละอันนี้ก็เป็นเสื้อบอลธรรมดา อืม มีกางเกงขาสั้น อืม หนึ่งตัวแล้วก็ กางเกงวิ่ง กางเกงวิ่งผมจะพกจะพกไว้สองตัวเลยเพราะว่า ไปลงเรือ ลำนี้ไม่มีทีม catering จะต้องซักผ้าเอง ก็ต้องเอาไปเผื่อหน่อย แล้วก็เรือ offshore ลำไหนที่มี catering อ่ะเราก็จะสบายก็คือทำแต่งานเนาะ พวก อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีคนดูแลพวกอาหารการกินแล้วก็ ซักผ้าซักผ่อนจะมีคนดูแล โอเคตอนนี้ผมก็ปูพื้นมาเรียบร้อยแล้วนี่ผมก็จะวางของใช้แล้ว นี่ครับผมก็จะพก โอเล ไปสี่กล่องเลย night cream day cream อย่างละสอง อืม มันก็จะมีของเก่า บางคนมองแล้วอาจจะคิดว่าเอ้ยทำไมมันสำอางจังวะแต่ก็ อย่างที่บอกเนาะเราก็แก่แล้วเนาะ บางทีก็ต้องดูแลตัวเองบ้าง เข้าสังคมบ้าง นี่ครับแปรงสีฟัน ซื้อสี่อันเลยเพราะมันถูกแหละ ปกติแล้วมันก็สองถึงสามเดือนมันเปลี่ยนทีนะแต่เราก็นั่นไว้ แล้วก็ มีโกนพกไป นี่ก็ ยาสีฟันนะฮะ ปกติก็จะใช้ยี่ห้อนี้แหละใส่ไปเลยสามหลอด ดูซิว่าจัดออกมามันจะเป็นยังไง สบู่ก็ เอาไป แปดก้อนอ่ะ นี่ก็ซื้อของมานี่ กะว่าไม่ต้องออกมาจาก จากเรือเลยแบบไม่ต้องออกไปซื้อของเลย เดี๋ยวจะดูก่อนว่ามันจะหนักเกินไปไหม มันจะยัดได้ไหม นี่ครับ cotton bud นี่ก็ ยาสระผม นี่รอบนี้ใช้คลินิก เริ่มแล้ว เริ่มต้องจัดขยายพื้นที่แล้วของมันมา ครีมนวดผม หลายคนอาจจะบอกว่า ควรจะเอากระเป๋าเดินทางใบใหญ่ไป แต่ผม ไม่อยากทำแบบนั้นแล้ว นี่ก็เป็นผ้าบัฟนะครับ ผ้าบัฟที่ไว้ปิดหน้าทำงานกลางแดด เพราะว่า คนเรือที่ไม่ใช่เรือสำราญแล้วก็จะต้องออกแดดเยอะหน่อย นี่ก็โฟมล้างหน้านะฮะ ใส่ไปเลยสามหลอด เอาจริงเดี๋ยวกลับมาก็เหลือ ก็ยังมีถุงเท้าอยู่อีกคู่นึง เหน็บไป โอเค มันมีกางเกงวิ่งแล้วก็ต้องมีเสื้อวิ่งนะฮะ นี่ ไป เสื้อวิ่งรอบนี้จะพกไปสองตัว เริ่มเต็มแล้ว เออ ลืมนึกถึงเวลานอนเลย นี่ก็จะมีเป็นเป็นกางเกงนอนขายาว เหน็บไป แน่นมากบอกเลย ตั้งได้แล้วตั้งเป็นทรงแล้ว แล้วก็เสื้อกันหนาว ถามว่าวิ่งในอ่าวไทยต้องเตรียมเสื้อกันหนาวด้วยเหรอ ช่วงมีคลื่นอ่ะ ช่วงมีคลื่นนะครับ ในเรือมันก็มีแอร์แหละ พอแอร์ในแอร์อากาศมันเย็นนะ ในเรืออากาศมันเย็น ข้างนอกอากาศเย็นมันก็จะหนาวเวลาเรานอน เราก็อาจจะทำให้เราเป็นหวัดได้ อ่ะ นี่ก็เสื้อเสื้อนอน แต่ก็เป็นแขนยาวแหละ ต้องดูนี่ถ้าจะเต็มแล้วแหละ โอเคครับเนี่ย มันก็หลักๆก็จะประมาณเนี้ย ส่วนตอนนี้ ผมก็มี ถุงยา ซึ่งผมว่าจะเอาไปใส่กระเป๋าเป้แล้วแหละ เพราะเนี้ยมันน่าจะเต็มแล้ว นะ ก็ คร่าวๆใน ในการจัดกระเป๋าของคนเรือมันก็จะมี ประมาณนี้นะฮะ เอ้ยลืมรองเท้าแตะเลย นี่รองเท้าแตะ งั้นต้องยัดลงให้ได้แหละแล้วก็ อุปกรณ์นะกรรไกรตัดเล็บ พวกอะไรนะ ไหมขัดฟันนู่นนี่นั่นอะไรอะพวกเนี้ย จิปาถะเล็กๆน้อยๆผมก็จะมีกระเป๋าแบบเนี้ยหมัดไว้ อืมแต่รอบเนี้ยมันแน่นเพราะว่า มัน กระเป๋ามันใบเล็กจริงอะ แล้วก็ ส่วนชุดหมีพวกอุปกรณ์ ต่างๆที่จะเอาไว้ใส่ทำงานบนเรือนะฮะเดี๋ยว ทางบริษัทเขาก็จะให้ผมไปเอาที่ที่ ผมบินไปแหละเพราะผมจะบินไปเวียดนามอะน่าจะได้ไปรับที่เรือ พวกชุดหมีรองเท้า safety แล้วก็ หมวก safety helmet แล้วก็แว่น safety อะไรพวกเนี้ย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จัดกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะเดินทางแล้ว นี่วันนี้ที่ทำคลิปแม่ก็มานั่งดูด้วย ว่าลูกเอาอะไรไปครบหรือเปล่า ปิดใส่แมสไว้เพราะว่าตัวเองรู้สึกฟุดฟัดเป็นหวัด กลัวเอามาติดแม่ <laughs> เห็นแว่นดำอย่างนี้นี่แม่ก็ตอนนี้ก็ เพิ่งผ่าต้อมาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วฮะเนี่ยเดี๋ยว จะ ไปให้หมอเช็คครั้งสุดท้ายแล้วก็จะได้ถอดแว่นดำแล้วก็ จะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วตาใสๆโลกสว่างสดใสเลย <laughs> โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เรา สองแม่ลูกด้วยนะครับ บ๊ายบาย